สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับสามที่อยู่ทางบ้านทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็ อี พี ที่ห้าแล้วนะคะ เรามาเจอกันในวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ กับรายวิชาคณิตศาสตร์ในชีวิตประจำวันสามนะคะ อันดับแรกนักเรียนหยิบสมุดขึ้นมาเลยลูก แล้วก็เขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ ทุกครั้งที่มีเรียนในรายวิชานี้นะคะ นักเรียนจะต้องเขียนวันที่ก่อนเรียนทุกครั้งเลย นะคะ แล้วก็เรามีนัดหมายส่งสมุดกันสัปดาห์หน้านะคะ ฉะนั้นนักเรียนจะต้องเอ่อตรวจสอบตั้งแต่หน้าปกไปเลยนะคะ เราเขียนชื่อตัวเองแล้วหรือยังนะคะ ชื่อนามสกุล ชั้น เลขที่ รายวิชาคณิตศาสตร์ในชีวิตประจำวันสามนะคะ รหัสวิชาคอควายสองศูนย์สองศูนย์เจ็ดนะคะ ครูผู้สอนก็คือครูระดาวันจันนี นะคะเรียนเขียนให้เรียบร้อยนะอ่ะเราไปดูในส่วนต่อไปกันค่ะ อ่ะในส่วนเนื้อหาของวันนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่อง histogram นะคะนักเรียนเขียนหัวข้อเลยค่ะว่า histogram นะ การสร้าง histogram เนี่ยทำได้ดังนี้ค่ะ จดเลยนะ อันดับแรกนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือต้องแบ่งข้อมูลออกเป็นช่วงๆก่อนช่วงละเท่าๆกันนะคะ แล้วก็ในกรณีของข้อมูลเชิงปริมาณแบบไม่ต่อเนื่องเนี่ยที่มีจำนวนไม่มากใช้ข้อมูลในแต่ละตัวในการสร้างได้เลยนะคะ โดยไม่จำเป็นต้องแบ่งช่วงก็ได้นะ ต่อไปขั้นตอนที่สองค่ะ นับข้อมูลแต่ละตัวในแต่ละช่วงนะจำนวนดังกล่าวจะเป็นความถี่ของข้อมูลในช่วงนั้น แล้วสร้างตารางระบุความถี่ของข้อมูลในช่วงนั้นๆ ซึ่งเรียกว่าตารางแจกแจงความถี่ นะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เขียนแสดงค่าของข้อมูล หรือจุดปลายของช่วงบนแกนนอน แล้วเขียนแท่งสี่เหลี่ยม มุมฉาก บนตำแหน่งที่แสดงค่าของข้อมูล โดยให้ความสูงของแท่งเนี่ยเท่ากับความถี่หรือเปอร์เซ็นต์ของความถี่ ค่ะนักเรียนจดตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อสามเลยนะคะ ถ้าเรียนจดไม่ทันนะ ก็สามารถหยุดคลิปวิดีโอก่อนได้นะคะ อธิบายเป็นขั้นตอนแบบนี้นักเรียนอาจจะไม่เข้าใจเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะคะ พิจารณาผลการทดสอบวิชาคณิตศาสตร์จำนวนสิบข้อของนักเรียนห้องหนึ่งนะคะจำนวนนักเรียนที่ตอบถูกมีดังนี้ค่ะ นี่อันนี้นักเรียนจดไปเลยนะคะห้า สี่ เจ็ด แปด ห้าอันนี้จดไล่ไปนะคะจนถึงสาม นะคะ ต่อไปอันนี้ ในกรอบสีเขียวนี้นักเรียนไม่ต้องจดนะคะเพราะว่าครูยกมา จากเมื่อกี้นะคะนักเรียนไม่ต้องจดนะลูก จากข้อมูลสร้างตารางแจกแจงความถี่ของข้อมูลข้อที่นักเรียนตอบถูกได้ดังนี้อันนี้ หน้านี้ตรงนี้นักเรียนจดนะคะ จดตั้งแต่อันนี้เลยกรอบสีเขียวนักเรียนไม่ต้องจดนะคะเพราะว่าครูได้ ยกมาจากหน้านี้นะ จะได้เห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ อ่ะครูจะแบ่งเป็นแบบนี้นะคะก็คือจำนวนข้อที่ตอบถูกรอยขีดแล้วก็ความถี่นะคะจำนวนข้อที่ตอบถูกน้อยสุดจะเป็น สามเนาะครูจะไล่ไปตั้งแต่สามมากสุดก็คือสิบนะคะครูจะไล่ไปตั้งแต่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะเหล่านี้จะอยู่ในช่องจำนวนข้อที่ตอบถูกเนาะนักเรียนเขียนไปเลย ไล่ไปตั้งแต่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบจากนั้นนักเรียนมานับรอยถี่กันค่ะตัวแรกนะตัวแรกเป็นเลขห้านะคะ เป็นเลขห้านักเรียนก็นำมาใส่ในช่องห้าเนาะต่อไป สี่ นะคะนักเรียนก็นำมาใส่ในช่องสี่ ต่อไป เจ็ดค่ะ ใส่ในช่องเจ็ดต่อไปแปดนะคะ ห้าไล่ไปทีละตัวเลยนะคะห้านักเรียนนำมาใส่ที่ช่องรอยขีดของห้านะคะต่อไปเก้าค่ะ เก้า สิบ มาใส่ในสิบนะคะ สิบอีกตัวหนึ่งอ่ะมาใส่ให้ตรงช่องเจ็ด นะคะเก้า สิบ เจ็ด ห้า ห้า เจ็ด สี่ หก นะคะสาม แปด สี่ ใส่ทีละตัวนะคะห้า อ่ะพอครบห้าแล้วเนี่ยอ่ามันจะต้องมีขีดตรงนี้มัดรวมไว้นะคะเพื่อง่ายต่อการนับนำไปใส่ในช่องของความถี่ตรงนี้นะคะต่อไปสามค่ะ สาม สี่ หก แปด สาม แปด หก เก้า สุดท้ายค่ะก็คือสามนะคะทีนี้ หลังจากนั้นนะคะนักเรียนนำไปใส่รอยขีดครบถ้วนแล้วนะคะหลังจากนั้นนักเรียนก็ต้องมานับรอยขีดค่ะว่ามีความถี่เท่าไหร่นะคะช่องแรกอ่ามีรอยขีดสี่นักเรียนก็ใส่เลขสี่ไปตรงช่องความถี่นะคะต่อไป อ่ะสี่มัดรวมกันแบบนี้เป็นห้าเนาะต่อไปสาม สี่ สี่ สามแล้วก็สามอ่านักเรียนจดมาเลยค่ะ จดไม่ทันหยุดคลิปวิดีโอก่อนเนาะพอจดทันแล้วนักเรียนก็กดคลิปวิดีโอให้เล่นไปตามปกตินะคะ ต่อไปค่ะ จากตารางเมื่อกี้นะคะเราก็จะได้ฮิสโตแกรมดังรูปนะคะอันดับแรกนักเรียนจะต้องวาดแกนก่อนนะคะก็คือทั้งแนวนอนแล้วก็แนวตั้งนะคะแล้วก็ใส่ ระบุไปด้วยนะคะว่า เส้นแนวตั้งเนี่ยจะให้เป็นความถี่นะคะส่วนเส้นแนวนอนเนี่ยนักเรียนจะให้เป็นจำนวนข้อนะคะจากนั้นก็วัดสเกลนะคะโดยแต่ละช่องเนี่ยต้องห่างในระยะที่เท่ากันนะคะแต่ละช่องต้องห่างในระยะที่เท่ากันฉะนั้นนักเรียนจะต้องใช้ไม้บรรทัดในการวัดนะคะถ้านักเรียนกำหนดช่องแรกเป็นหนึ่งเซนช่องต่อไปก็ต้องหนึ่งเซนเหมือนกันนะคะแบบนี้ทีนี้ครูขออนุญาต ขีดเส้นประแบบนี้เอาไว้นะคะเพราะว่าครูจะได้วาด ได้ง่ายนะคะตรงนี้รอยปะนี้นักเรียนอาจจะไม่ต้องเขียนก็ได้นะนักเรียนใช้ไม้บรรทัดในการวัดนะ ไปค่ะครูขอยกตารางอันนี้นะแต่อันนี้ไม่ต้องจดนะคะตารางตรงนี้ไม่ต้องจดเพราะว่าครูยกมาให้ดูนะ นักเรียนมาจดตรงนี้เลยนะช่องแรกนะคะ ช่องแรกเนี่ยจำนวนข้อที่ตอบถูกความถี่เป็นสี่นะคะเราก็จะได้กราฟแบบนี้นะคะฮิสโตแกรมก็คือ เอ่อตอบถูกสาม ความถี่ก็คือสี่นะคะนักเรียนวาดแท่งมาแบบนี้เลยนะต่อไป จำนวนข้อที่ตอบถูกสี่ข้อความถี่ก็คือสี่ นะ ข้อใช่ไหม ความถี่ก็คือสี่เขียนให้ตรงแบบนี้นะคะวาดแท่งที่สองขึ้นมาต่อไปแท่งที่สามค่ะ แท่งที่สามก็คือตอบถูกห้าข้อความถี่ก็คือห้า นะก็คืออันนี้ห้าข้อเนาะความถี่เป็นห้าก็วาดให้มันเสมอตรงนี้นะคะ ต่อไปแท่งที่สี่ ก็คือหกนะตอบถูกหกข้อมีความถี่เป็นสามนะคะอันนี้ตอบถูกหกข้อความถี่เป็นสามตรงนี้นะเขียนให้ตรงนะนักเรียนต้องใช้ไม้บรรทัดในการเขียน ค่ะต่อไปเจ็ด ความถี่เป็น สี่ค่ะต่อไป แปดค่ะตอบถูกแปดข้อความถี่ก็คือสี่ นะแปดข้อความถี่ก็คือสี่นักเรียนไล่ไปทีละตัวเลยนะ ต่อไปตอบถูกเก้าข้อมีสามคนอ่าตอบถูกเก้าข้อมีสามคนความถี่เป็นสามเนาะ สุดท้ายตอบถูกสิบข้อความถี่เท่าไหร่ความถี่เป็นสามนะคะ อ่ะก็จะได้หน้าตาฮิสโตแกรมแบบนี้นะคะนักเรียนจดไปเลย อ่ะจากฮิสโตแกรมจงตอบคำถามต่อไปนี้นะคะอันนี้ให้นักเรียนไปทำเองเนาะสองข้อก็คือข้อหนึ่งเขาถามว่า นักเรียนส่วนมากเนี่ยตอบถูกกี่ข้อนะคะนักเรียนก็ ไล่ไปดูฮิสโตแกรมของเรานะคะว่าตอบถูกมากที่สุดเนี่ย เท่าไหร่นะ แล้วก็ข้อสองนักเรียนส่วนมากตอบถูกห้าข้อขึ้นไปมีกี่คนห้าข้อขึ้นไปมีกี่คนฉะนั้นต้องนับตั้งแต่ห้าเลยใช่ไหม มีกี่คนนักเรียนก็จะต้องเอา ทุกแท่งเนี่ยมาบวกกัน ค่ะ นะ อ่ะสำหรับการบ้านในวันนี้นะคะคือให้นักเรียนจดเนื้อหาพร้อมตัวอย่างนะคะแล้วก็ทำแบบฝึกหัดสองข้อนะคะนัดหมายส่งสมุดวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะคือวันจันทร์หน้าวันที่นักเรียนกลับมาเข้ามาเรียนในโรงเรียนเนาะแล้วก็หวังว่านักเรียนทุกคนเนี่ยจะมีสมุดส่งนะคะแล้วก็ครูจะตรวจตั้งแต่หน้าปกเลยนะลูกฉะนั้นนักเรียนต้องไปดูตั้งแต่หน้าปกเลยว่าชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ รายวิชา อะไรรหัสวิชาอะไรครูผู้สอนชื่ออะไรนักเรียนเขียนให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่านักเรียนจะทำการบ้านครบทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ